ถ้ามีแดดออกจักหน่อยก็พาอั่นเด็กน้อยมื้อนี้มาหาย่างไก่อีกแล้ว มันหนาว อยู่ในเรือนก็อุ่นกว่าอยู่ดอกหวาเนาะ มันก็มีอั่นปรับอากาศปรับความอุ่นนั่นเนาะ แต่ก็บ่มักเนาะ มักนี่ล่ะ มันค่อยได้พาเด็กน้อยออกบ้าน อยู่ในบ้านน่ะมัน มันดื้อ บ่แม่นหยังดอก <laughs> หากิจกรรมเฮ็ดให้กับมันน่ะนะ เขาก็มักกินไก่ เด็กน้อยมันมักกินไก่ ย่างไก่ให้ซุมื้อ มื้อใดบ่ก่อไฟก็อบ อบอยู่ในบ้าน อบให้ลูกอะเนาะ อบให้หมา บ่เฮ็ดให้เขาก็นั่งเฝ้า มันก็ความเคยชินเนาะ พอดีอั่นให้เขาเป็นหมู่นั่นล่ะ ก็ต้องเอาใจเขาตั่ว ให้เขาเป็นหมู่ พอหายเครียดหายเหงาอยู่เดะ ได้เว้าได้คุยนำหมา นั่งกับพี่แจ๊คเหรอลูก เฮ้ย เพิ่นเห็นบ่ พอแดดออกมาจักหน่อยนกน้อยก็ฮ้องจิ๊บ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 อยู่ข้างอั่น อยู่ข้างรั้วเห็นบ่ นกน้อยตาฮักตาฮักเพิ่นน่ะ บ่มีทานตะวันบ่ลูกเอ้ย กินเบิดแล้วเบิดหน้าทานตะวันแล้ว ถ้าทานตะวันนี่เพิ่นเต็มอยู่ตั่ว ตาฮักคือหยังน่ะ ปีหน้านี่ก็สิปลูกให้กินอีกหลายหลาย ปลูกหลายหลายปีหน้า ปีนี้อากาศบ่ค่อยดี แต่พูดถึงว่าเนาะเดือนธันวาซุปีนบ่หิมะตกแต่เดือนไอ้ธันวาไอ้ไอ้ตุลาแล้วธันวานี่บ่โอ้เรือนขาวจนโพนเด้อเด้อซุปีว่า เครื่องเรือนแล้วปานนี้แต่ปีนี้เนี่ยบ่ทันได้ลงอยู่แต่ว่าหั้นอากาศหนาว ฝนมันสิไปลงอั่นสิ้นเดือนพู้นติ ปีใหม่พู้นติเนาะ มันก็เอาแน่นอนบ่ได้ดอก เพราะว่ามันอากาศมันหนาวอยู่ตลอดเวลาหั้นนะ มันอยากมามันก็มาปึ๊บปั๊บโลดดอกเพิ่นน่ะ ดังไฟบึ้มๆแล้วแต่ไผสิขิวตั่ว ขิวใส่ดังฝรั่งบ่จักแหล้ว เราก็ย่างอยู่ในเรือนเราเนาะ เผา ก็บ่ให้มันควนหลายดอก ถ้ามันควนหลายเราก็สิไปเป่าขึ้น พอดีลมมันมาอยู่นะ ปกติสิใช้น้ำมัน น้ำมันอั่นจุดใส่บึ้มโลดนะ แต่ว่ามันลมข้อยย้านนะ ก็เลยอั่นเอาไม้อ้อยเอา ย้านมันไปนำใบตองแห้งหั้นสิจังกว่าเก่าเดะ ไฟไหม้เรือนฝรั่งหั้นสิร้ายกว่าเก่าแล้ว เอาไม้อ้อยมันก็ติดอยู่ดอก เป็นการกำจัดไหม้ไปนำหั่นล่ะ พี่แจ็คนอนเหรอลูก หึนอนเล่นเหรอ หนาว จักใส่เสื้อคลุมตัวบักใหญ่หนึ่งได้ข่อยก็ได้ข่อยหนาวหลาย บ่สบายตลอดเวลานั่นล่ะ สร้างขี้มดก็เป็นเลือดออกทุกบาทพุ่นละ โพรงจมูกอักเสบเบิด ไปหาหมอเอายามากินน่ะล่ะ เอ้ยหนาวคักมื้อเนี่ย แดดบ่ได้ซอยอิหยังคือเพิ่นว่านั่นล่ะบ่ได้ซอยอิหยังเลย ซอยแต่แสงซื่อๆ แต่ความหนาวก็คือเก่า แต่คนอิหยังมาแล้วน้อยๆนี่ฮะ นั่นโอ้บักตะเบียข่อยก็บ่ได้อันอันตัดถิ่มไหม ต้นบักตะเบียนี่แหมลูกข่อยมักไปกัดเบิ่งลูกเบิ่ง มันสิอ้วกอีกเด้ ไอ้หมีขาว หมีขาวแม่อะไรนั่นฮะหมีขาวเอ้ยหมีขาว จอด โอ้โหมันก็สิไปดึงต้นไม้ออกมาอีกละ ผู้หนึ่งเอาไปถิ่มผู้หนึ่งไอ้ขนมาสิว่าจังไดล่ะเว้ย อย่าออกมาลูกอย่าออกมา จอด มันไปขนเหอะใหม่ออกมาสะเต็มเดินเลยเนี่ย แม่ก็ขนเข้าไปถิ่มในป่าลูกก็ขนออกมาจังซี่ล่ะ นะก้านไม้ก้านใหญ่ๆเนี่ยมันก็ไปขนมาแต่พุ่นเด้เนี่ย งาไม้นั่น ดื้อไม่เหมือนพี่แจ็คเลยพี่แจ็คแก่แล้วพี่แจ็คนอนเห็นไหม ได้ยินนกร้องไหมนกร้องปิ๊บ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 นะ ได้ยินไหม ไปเล่นกะละมังได้มัน อย่าไปเสียงดังนะลูกเอ้ย สิเข้ากะละมังเล่นอีกว่าจัก อืม